ใส่ใส่ใส่เข้าเครื่องไปปุ๊บเลยขาแตกเลย ซ้ายก่อน
พอพอเห็นภาพไหมครับ ผมจะไปเร็วนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันจะได้ครบครบทุกอย่าง อันนี้ก็ detail รายละเอียดก็ไปจับใจความกันเอง ไปจับความหมายกันเอง ว่าจะต้องอะไร แต่ว่าถ้าใครไม่ทราบก็ถามได้เลย ว่ามันอะไรขึ้นอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะโอเค เดี๋ยวผมจะทำหลังจากที่ทำตรงนี้แล้ว ก็จะทำให้มันง่ายขึ้นโดยมีตัวป้องกันหน่อยนะตอนนี้มันจะเห็นภาพว่าเราจะทำอย่างง่ายก่อน โดยมีตัวป้องกันทั้งสองคน แล้วเราดูว่าแบบฝึกเมื่อกี้มันประสบความสำเร็จหรือเปล่า เด็กสามารถเข้าใจในการเล่นหรือเปล่านะในเมื่อตัวน้อยกว่าเป็น defense เนี่ยตัวมากกว่ามันน่าจะทำได้ง่าย ถ้ามันทำไม่ได้นี่ผมก็แย่สี่คนจะต้องเซตยังไงเอาชนะสองคนเนาะอาจารย์ดูเป็นไงบ้าง รอก่อนรอก่อน ดูการเล่นของสี่คน มีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง
เอ่อ ไม่ ไม่เข้าทำ
อ่า ไม่เข้าทำ
ไม่เข้าทำครับ
แล้วไงอีก
ดูพื้นที่สเปซ
อ่า
พื้นที่
แล้วไงอีก ไอ้จัดตัวระเบียบสรีระตอนนี้มันมันเป็น มันครอบคลุมหมดแล้ว เอาเอาหัวใจมันเลย
apply การนำไปใช้
เออมันเล่นที่เดิมอ่ะ มันไม่หาจังหวะเข้าทำอ่ะ
เล่นสี่มา
ไม่ที่จริงสี่อ่ะมันได้ แต่มันเล่นอยู่ที่เดิม มันไม่หาจังหวะเข้าทำในขณะที่คู่ต่อสู้มีกี่คนอ่ะ
มันมัน มันต้องยิงยิง
เออ ไอ้ไอ้ตัวเล็ก เอ็งมาดู มานี่ไอ้เกมรับไม่ต้อง แสดงว่าเด็กไม่มี ไม่มีไอเดียหรอก โค้ชต้องแนะนำ เอ็งเห็นเนี่ยเขาเล่นสองคนเกมรับใช่ไหม เอ็งเล่นอยู่ต้องสี่คน เนี่ยเอ็งเซตแค่เนี้ย เซตไปสิบกว่าเที่ยวแล้ว ไอ้นี่มันก็ยืนเฉยๆ ถ้าในขณะความเป็นจริง มันจะลงมาอีกอีกสองเป็นสี่สี่แล้ว เข้าใจใช่ป่ะเมื่อกี้ไม่นำมาใช้อ่ะ Pass move move ปั้ง pass หรือถ้ามาตรงนี้ pass ถ้ามาตรงนี้ pass pass open space เล่น เอาเขาไม่ตามก็ดีเนี่ยแต่แต่ถ้าเองก็หลุดแต่ถ้าเขาตามเองก็ support ตัวมันเหลือน้อยเองก็ยิงทำไมเอง pass เยอะอะนะแล้วดูจังหวะเนี่ยเขายืนแค่เนี้ย Pass move ดูตรงกลางเขาไม่ได้หนี pass move ถ้าเขาดักเขาดักตรงนี้ pass ตรงนี้เลย pass ขึ้นมาหรือ pass นะเอง move เล่นข้างบนเลย เองไม่ขยับเล่นข้างบนเองเล่นตรงเนี้ย เมื่อไหร่ได้ยิง เข้าใจป่ะ เขามีแค่สองคน เอง pass เอง move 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 pass move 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 เลี้ยงขึ้นมา pass เหยียบหลังพังไอ้นี่เข้าปุ๊บจ่าย one two ออก ไม่มีไอเดียเลยลองทำดูใหม่ดิ นะมัน ดีขึ้นมีความเข้าใจนะแต่ว่าก็ยังต้องกระตุ้นยังต้องบอกว่าบางคนยังเฉยแล้วก็บางคนไม่รู้ว่าจังหวะไหนอันนี้มันเล่นหน้าเดียวอ่ะหน้าเดิมๆเขาดักได้ไม่มีไอเดียเลยแต่เราสอนไอเดียไปแล้วแต่ยังไม่ใช้ใช้ไม่เป็น นะก็ต้องไม่เป็นไรก็ต้องบอกเขาเวลาเจอสถานการณ์ที่มันทำพาร์ทแล้วมันทำไม่ได้แต่มันมีวิธีที่จะทำอะไรได้อีกเราก็ต้องบอกเขา แล้วที่เขาไม่ได้นะเขาเล่นหน้าเดียวบางคนฉลาดแต่บางคนจะเล่นหน้าเดียวแล้วฟุตบอลมันก็ผ่านอยู่แบบเนี้ยนะเดี๋ยวผมจะลองเป็นสี่ต่อสี่ เพราะสี่ต่อสี่ผมยังจบแล้วข้ามแล้วมันเป็น detail ซึ่งเราไปจับเอากันเอาเอง